Like a Hellcat.
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวนุ้ยพาเพลินนะคะ
สวัสดีครับอ่ามื้อนี้นะครับเฮาสิมา นับ เงินนะครับอ่านับเงินของลูกชายนะครับอ่าออมสิน
อ่ามื้อนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเซอร์ไพรส์นะคะ
นะครับ
ซึ่งมื้อนี้อัดเป็นเป็นตอนแรกนะคะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่นะคะเฮามีเซอร์ไพรส์นะคะเฮาสิไป
อืม
ซื้อของเซอร์ไพรส์ให้กับลูกชายนะคะ
อืม
ซึ่งนี่นะคะเป็น
อ่า นี่เป็นเงินเพิ่นที่เพิ่นเก็บเองนะครับ
เป็นเงินอ่า ที่เพิ่นเก็บไว้เองนะคะ
อ่า
คือเพิ่นอยากได้จักรยานนะคะ พี่น้อง
เก็บไปตลอดหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี
ที่นี่มื้ออื่นนะคะพ่อกับแม่สิพาไปซื้อนะคะ ซึ่ง ที่จริงแล้วพ่อกับแม่ก็มีเงินซื้อให้อยู่แต่ว่า โดยความตั้งใจของเพิ่นนะคะ เพิ่นเก็บเป็นเวลาอยู่เกือบสองเดือนเนาะอาจจะสองหอนสองเดือนมั้งเพิ่นก็อันได้จากลุงป้าน้าอาจากปู่จากเออจากตาจากยายนี่แหละนะคะ
อืม เกือบปีเกือบปี อืม
เอาเอาให้แน่เพิ่นก็เก็บมาเรื่อยๆนะคะ ก็เงินเหลือซื้อขนมเนี่ยเพิ่นก็เก็บมา เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมานับนะคะ
นี่ไง เออครับสิมานับนะครับเออ
เห็นบ่คะ บังบังบังมือนะ
นะครับ
ต้องยับกล้องอีก นะคะเดี๋ยวขอเด้อครับแป๊บนึง
นี่เลยนะครับ อ่า เปิดเก็บไว้นะครับ
ยับมาอีก เออละ
อ่านี่เลยนะครับนับนะนี่หาร้อยนะครับในหาร้อย
เดี๋ยวเรามานับกันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเรามานับกันเลยนะคะ
อันนี้หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย
บอกดอกเอาไปเลย อันนี้ อันนี้จะเป็นมัดไปแล้วร้อยหนึ่งกันปะร้อยหนึ่งเนาะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้ว
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หนึ่งพันนะครับหนึ่งพัน
เก้า เอา
สองพัน หนึ่งสองสามเป็นสองพัน อ่า
เป็นเป็นเท่าไหร่อันนี้เก้าแล้วเก้าร้อยเดี๋ยวเอานับให้มันถึกส่วนส่วน
อ่า นี่เป็น หนึ่ง หกเจ็ด แปดเก้าสิบแน่สองพันบาทนะครับสองพันบาทถ้วน นะครับส่วนเงินเหรียญเอาไว้ก่อนเนาะเอาไว้มาเองนะครับ
อ่าตอนนี้เพิ่นเก็บได้สองพันนะคะ
สองพันบาทนะครับ
ซึ่งก็อาจจะยังบ่ได้พอเนาะจักรยานน่าสิประมาณสองพันกว่ากับ สองพันบ่
เนี่ยประมาณสองพันห้านะครับจักรยาน
แต่ว่าเฮาก็สิสิพาเพิ่นไปซื้อมื้ออื่นแต่ว่าเฮาสิบ่บอกเนาะว่า
ห้าร้อยบาท
เฮานี่ล่ะซื้อให้นะคะเอาเงินพ่อแม่ซื้อให้นะคะส่วนเงินเพิ่นก็สิเก็บเข้าธนาคารเนาะค่ะ
อืม อืม อ่าจะเก็บเข้าบัญชีธนาคาร
สิเก็บไว้นะคะ
น้องปิงปองนะครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาไปเบิ่งกันนะคะว่าอัน หน้าตาเพิ่นสิเป็นจังไดนะคะมื้อเพิ่นได้จักรยานคันใหม่นะคะพี่น้องนะคะ
อืม
อ่า ไปกันเลยเนาะค่ะมื้ออื่นเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะคะ
ครับ เลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องสาวนุ้ยพาเพลินนะคะ ซึ่งเมื่อคืนนะคะเราเปิดคลิปไปแล้วเนาะสำหรับการนับเงินนะคะของน้องปิงปอง วันนี้นะคะเราจะเข้าบึงกาฬกันนะคะ เราจะไปเซอร์ไพรส์น้องนะคะ โดยเราจะไปพาไปซื้อชุดนักเรียนแล้วก็จะพาไปซื้อจักรยานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าน้องจะรู้สึกยังไงนะคะ เมื่อเขาได้ได้จักรยานนะคะ ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ อ่า ตอนนี้เราจะไปไหนกันคะ น้องปิงปองหันหน้ามา
ไปโรงเรียน
ฮะ ไปไหนคะ
ไปโรง
ไปบึงกาฬไปซื้ออะไร
ไปซื้อชุด
อ่า ไปซื้อชุดนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะพาน้องปิงปองไปซื้อชุดนักเรียนกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ วันนี้ปิงปองจะไปซื้อชุดนักเรียน
แล้วต่อไปก็ไปโลต้ัส
กับรองเทา อ๋อ จะไปโลตัสเหรอ ไปทำอะไรครับ
ไปเล่นแล้วก็
โอ้ จะไปโลตัสเออ เดี๋ยวไปซื้อ เค เอฟ ซี เนาะ ไป เค เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ใครคะ ใครเป็นคนขับรถ อ่า แนะนำหน่อย พ่อเป็นคนขับรถ วันนี้เราเอารถคุณตามานะคะ คุณตา ไปกันเลยค่ะ
เอา ขอเบิ้งเบอร์สามสามเนี่ยเสื้อเบอร์สามสาม เบอร์สามสี่ก็ได้ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็พาน้องปิงปองมาซื้อชุดนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้จ่ายตังค์หมดไปพันแปดนะคะ <laughs> อ่า
ก็เลือกตั้งนาน
พ่อนะคะเป็นคนจ่ายนะรอบนี้ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปต่อกันเลย ฮะ
ดูบรรยากาศ
เดี๋ยวเราจะไป โอ๊ย ว้าว ดูสิ <laughs> พ่อพามาดู เอาดูสิ ชอบไหม เลือกก่อนก่อน
เลือกเลย เลือกเลย
อ้าวดูทีนี้นะ
เออ
อ้ายหลายคันเลย คันไหนหนูเอาชอบคันไหนหนูดูเอา จะเอาแบบไหน
มันนี่ไหมนี่ไงนี่ไง
นี่สามพัน คันนี้สามพันหก นี่ไงสีฟ้า
นี่ไงนี่ไม่แพงนี่สีเขียวสวยไหม
ฟอง นี่ไงนี่ไง
นี่เอา เอารุ่นนี้ก็ได้ลูกนี่ไง
สองพันกว่าโอ้เบนเทน อุ้ยอุ้ย โอ้สวยจังเลย อ่ะลองขี่ดูอู้ <laughs>
เออพอดีเลยสามพันห้า
จะซื้อไปนี่
สีฟ้าน่ะไงไม่ชอบบ่
จะซื้อให้เลยวันนี้เอาไหม สนใจไหม
<laughs>
เอาไหมล่ะ เออเอาก็เลือกเอาเลยลูกชอบคันไหนเลือกเลย สีฟ้าก็มีคันใหญ่
เห็นไหม เอาเลือกก่อนเลือกก่อนเดินดูก่อน โอ้ยของผู้หญิงอันนั้นน่ะ เอาเลือกเลือกเลือกเร็วๆเอาคันไหน เอาขาขาถึงนั่นแหละ มันเล็กไปไหม สำหรับเด็กแล้วล่ะ ไม่ว่าคันนี้แหละ
นี่ไงสีฟ้าก็มีนะ ชอบสีเขียว ชอบสีเขียวเออเอาไปเอา ไป
เอาสีนี้บ่
เอานั่นไป
เอาออกมาดีๆ โอ้ได้ไหมคะอันอันที่มันขึ้นไหม
นี่ไง
โอ้ทรงมัน หนูชอบคันไหน
อันนี้มันก็ใช้เบรกยาก
เออเออมันคันนั้นก็สวย
ก็ใช้ได้ใช้ได้
นี่
มันมีที่กั้นข้างหน้าไง
อืม
คันนี้เพราะว่ามันเบรกง่ายดี
อืม เดี๋ยวเอา
เอาเลือกเอา
คันนี้ก็ราคาแพงกว่าคันนั้นนะ
โอ้คันนั้นสองพันเอ็ด
เออ
คันนี้
สองพันห้า
สองพันเท่าไหร่
สองพันห้า
สองพันห้า
ขึ้นได้นี่ไงมันปรับได้ เออ
เอาไหนชอบไหม เอาคันไหนตกลงนะ ชอบคันไหน
แล้วคันนี้จะได้ยกขึ้นรถเลย อ่าลง
อันไหนคะ อ๋อ
เออเดี๋ยวค่อยออก
อ่ะไหนลองไปดูสิไปดู
ค่าราคาเท่าไหร่ครับคัน
โอ้อะไรคันนี้แล้ว
ได้ทันที
เอ้ยได้สักทีดีใจไหมอ่ะพูดก่อนดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจไหมครับ นี่อันนี้มาแล้วพามาถอยจักรยานแล้ว
เป็นยังไงครับมันมักมันมักเลือกเอาละเก็บนั่นเหรียญน้ำไป
อ่ะเก็บตังค์ได้
ครบไหมเนี่ย ขาดเท่าไหร่
<laughs> เก็บได้สองพัน
ครับ
<laughs> จักรยานสองพันห้าใช่ไหม
เออสองพันสี่พี่เขาลดให้ร้อยหนึ่งสองพันสี่
สองพันสี่เอาตังค์ทอนลูก
อ่า
ครับ ได้แล้วได้สมใจแล้ว
อะไรจะซื้อไปให้ยายเหรอ
อ่าดีใจไหม ถามความรู้สึกก่อนดีใจไหมครับ รู้สึกยังไง ในที่สุดก็มีแล้วใช่ไหม <laughs> อ่ะพูดก่อน
มาตั้งหลายวัน
อะไรนะ
เก็บตังค์ตั้งหลายวัน
วันหยุดจักรยาน
โอ้เก็บตังค์มาตั้งหลายวันก็จะได้จักรยานใช่ไหมนี่ ได้แล้ว แต่เอาไปแล้วนะคะ แล้วจักรยานปิงปอง
ขั้นใด
ขั้นดำนะคะ ขั้นดำข้างใน <laughs> นี่ ถอยมาแล้วเด็กชายปิงปองได้สมใจแล้ว ดีค่ะตอนนี้เราก็ไปมาอะไรคะมาอะไร
มาซื้อจักรยา
โอ
น้
ได้จักรยานสมใจและดีใจไหมคะ ดีใจเก็บเงินได้เท่าไหร่ปองเก็บเงินได้เท่าไหร่ลูก
ใช่
ได้สองอะไร ได้สองพัน
เออได้สองพันในกระปุกเก็บได้สองพันนะคะ วันนี้พ่อกับแม่ก็เลยมาพามาถอยจักรยาน สมที่อยากได้นะคะอ่าดีใจยิ้มบานเลย ขอบคุณพ่อกับแม่หรือยัง ขอบคุณคร
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
ับอ่า ขอบคุณคุณตากับคุณยายด้วยนะคุณยายก็ช่วย สมทบ คุณยายช่วยสมทบด้วยห้าร้อยคุณยายให้ตั้งห้าร้อยนะ นี่ก็เอารถคุณตามาด้วยนะคะ โอเคขอบคุณนะคะพี่ปองปิดไลฟ์หน่อยปิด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 คลิปหน่อยเลยอ่ะเดี๋ยวจะเพิ่งพูดก่อน
บ๊ายบาย
วันนี้วันนี้บอกถามความรู้สึกปองก่อนวันนี้ดีใจไหมคะพ่อกับแม่มาเซอร์ไพรส์
ดีใจมากเลยครับ
รู้ไหมว่าพ่อกับแม่จะพามาซื้อจักรยาน
เอ๊ะคันนี้ออกง่ายไหม
ยังไม่รู้เลย
คิดว่า ยังไม่รู้เลยคิดว่าจะได้ไหม
คิดว่าไม่ได้
โอ้คิดว่าไม่ได้จักรยานก็เลยไม่อยากมาใช่ไหม เออพ่อกับแม่ไม่บอกว่าจะมาซื้อจักรยานพี่ปองน่ะไม่อยากมา ถ้าไม่มาเนี่ยอดได้เลย อ่า อันนี้นะคะเงินที่ปิงปอง เงินที่ปิงปองเก็บนะพ่อเอาไปฝากธนาคารให้พ่อไม่ได้เอาเงินปิงปองมาซื้อ แต่พ่อเอาเงินพ่อซื้อให้ สองพัน ขอบคุณต้องขอบคุณพ่อนะ คุณพ่อขอบคุณครับนี่เก่งมากเลยบ๊ายบายขอบคุณนะคะที่มาชมคลิปนี้นะคะวันนี้ก็เซอร์ไพรส์น้องปิงปองสำเร็จนะคะ
ครับ
อย่าเพิ่งกดสิอ่าวันนี้ก็ดีใจหน้าบานเลยเดี๋ยวเราไปดูเนาะกลับบ้านไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าน้องปิงปองจะปั่นจักรยานแล้วจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ได้สีเขียวเหนียวซับเลยวันนี้เลือกเอาสีเขียวพันไหนก็ไม่ชอบเหมือนสีเขียวอ่าสีเขียวนำโชคนะคะ ตอนนี้เราก็จักรยานเราอยู่หลังรถ
ว่ามันปลอดภัย
เห็นไหม นี่ จักรยานน้องปิงปองอยู่หลังรถนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองปั่นจักรยานดูนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสาวนุ้ยพาเพลินด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
กดกระดิ่ง
อ่ากดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย มันพอดีแล้วลูก อ่ะขี่ออกไปข้างนอกก็ได้ไปขี่ลองดู จะได้กว้าง ดูให้ ไป ขี่ออกไปนี่กลับมา อ่ะ มาเร็ว ขี่ออกไปประตูนี่ ตอนตื่น เอา ไป ถนนใหญ่ เอามาบ้านป้า นะคะ ระวังจักรยาน แม่ก็เดิน <laughs> พ่อกับลูก เอาทุ่มเทมากเลยนะ กล้อง ถ้ากล้องเดิน ละลาย ปั่นมาถึงบ้านป้าแล้วนะคะ